สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามข่าวสารของวงการบันเทิงจีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ บางเรื่องพวกเราก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปเผือกนะเอาจริงๆ แต่ว่ามันขึ้นฟีดนะคะ Hot Search ขนาดนี้ก็ต้องเอามาพูดคุยกันนิดนึงนะคะ มันเป็นอะไรที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับดาราชื่อดังซึ่งพวกเราทุกคนเนาะเป็นขวัญใจของพวกเราด้วยนะคะ แน่นอนว่านะคะชีวิตสมรสของใครบางคนนะคะของดาราสองท่านนี้จะเกี่ยวข้องกับดาราอยู่2คนด้วยกันนะคะ <laughs> นั่นก็คือคนแรกก็คือคุณเผิงกวนอิงแน่นอน แล้วก็คนที่2คือคุณเจ้าลี่อิงค่ะ แต่ว่างานนี้คุณเจ้าลี่อิงลอยตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีใครพยายามดึงเธอเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะไปว่ากันนะจุดนั้นนะคะ เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับของคุณเผิงกวนอิงยังไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะหวานเองก็ชอบคุณเผิงกวนอิงมากๆค่ะ ก็เป็นว่ามีชื่ออยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันมีความผัวพันกันมาตั้งแต่แบบยังไงดีล่ะ ตั้งแต่ปี 2022 มันเป็นข่าวที่แบบโอ้โหคนพยายามจะขุดคุยกันนะคะ แต่ว่าในตอนปี 2022 เนี่ยพอมีข่าวว่าจะเลิกกันหนักๆเข้านะคะ ก็มีการปรากฏตัวพร้อมๆกัน ระหว่างคุณเฉินเซียวนะคะ แล้วก็คุณเหยียนซีนะคะ ก็เป็นสามีภรรยาแซ่เฉินทั้งคู่เลยนะคะ ก็ปรากฏตัวพร้อมกันก็เลยอาจสยบข่าวลือไปได้นะคะ ว่าเอ้ยไม่เห็นเป็นความจริงเลยทั้งคู่นั้นยังคงแบบว่ามีชีวิตการแต่งงานที่ดูว่าจะมีความแข็งแกร่งอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวที่เขาไปขุดมาที่เกี่ยวกับแบบนักแสดง คือคุณเผิงกวนอิงเนี่ยมันมีแบบโอ้โหสิ่งที่ ชาวเน็ตเขาจับมาโยงกันเดี๋ยวหวานเอารูปเก่ามาให้ดูด้วยนะคะ เป็นของในช่วงของปี 2022 กับปี 2023 นั่นเองค่ะ จริงๆในช่วงของปี 2022 เนี่ยหลักฐานต่างๆยังไม่ได้ออกมาเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพวกเขาก็กลัวโดนฟ้องกัน คือมีเหล่าปาปารัสซี่หรืออะไรอย่างเงี้ย พวกเขาก็แค่ตั้งข้อสังเกตอะไรเท่านั้น แต่ว่าหลักฐานทุกอย่างนะคะ เขาเอามารวมกัน คือรวบรวมมาตั้งแต่ปี 2022 แล้วก็นำมานะคะ เผยแพร่ลงบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ก็ประมาณช่วงของตุลาคมปี 2023 นะคะ เป็นอะไรที่โอ้โหออกมาแน่นๆเลยนะคะ สำหรับเรื่องครอบครัวมันก็เป็นเรื่องแบบเขาเรียกว่าอ่อนโยนนะคะ เป็นเรื่อง sensitive เป็นจริยธรรมในครอบครัวนะคะ แล้วก็ความยุ่งเหยิงทางอารมณ์มันก็จะส่งผลหลายอย่าง เพราะว่าทางด้านของคุณเฉินเซียว แล้วก็คุณเหยียนซีนั้น เขามีลูกด้วยนะคะ ลูกชายน่ารักมากเลยนะคะ หน้าตาโคตรดีเลย แล้วก็มันต้องมีเรื่องราวของข้อพิพาทด้านทรัพย์สินด้วยนะคะ แล้วก็กฎเกณฑ์ที่ซ่อนอยู่ เพราะว่าพวกเขาอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกันนะคะ ละค่ะ ก็ส่วนของชีวิตดารานั้นนะคะ ท่านใดสนใจแค่ผลงานอย่างเดียวนะ หวานว่าไม่จำเป็นต้องเข้ามาฟังนะคะ เอาจริงๆเพราะว่าจะเสียบรรยากาศเปล่าๆเนาะอ่ะก็เป็นว่านะคะท่านใดก็แบบประมาณอยากรู้ไว้ใช่ว่าเราก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะคือเฉินเซียวกับคุณเหยียนซีเนี่ยมีข่าวลือซ้ำๆนะคะว่าปัญหาชีวิตคู่ของพวกเขานั้นมีมาโดยตลอดนะคะแต่ว่าทุกๆครั้งหลังจากที่เรื่องมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทั้งคู่ก็จะมีรูปที่ออกมาสู่สาธารณชนร่วมกันไม่ว่าจะเป็นรูปที่สนามบินหรือว่ารูปที่พาลูกชายไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นการสยบข่าวลือไปซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็หลายท่านจะรู้สึกว่าเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอข่าวเดิมเลยมีอะไรน่าตื่นเต้นนะคะแต่ข่าวนี้หนักหน่วงค่ะเพราะว่ามีข่าวเป็นเหมือนกับทางด้านของฝ่ายชายนะคะก็ได้ยื่นไปที่ศาลแล้วนะคะเพื่อที่จะขอหย่ากับทางฝ่ายหญิงอันนี้เป็นข่าวที่ทางจีนก็ลงกันทั่วทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะซึ่งมันไปเกี่ยวโยงว่าขอไอ้ที่ยื่นเรื่องต่อศาลเนี่ยคือฝ่ายชายนะคะยื่นในปี 2023 ซึ่งมันไปเข้ากับเหตุการณ์นะคะที่ทางปาปารัสซี่ในตอนนั้นเขารวบรวมรูปภาพแล้วก็หลักฐานมาจากในปี 2022 นะคะคือมันไปเข้าล็อกกันพอดีเลยก็เลยทำให้คนแบบกระโหมแบบกระพือเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเหตุการณ์มันก็เลยถูกแพร่เข้าไปมากๆเลยบนอินเทอร์เน็ตในขณะนี้ค่ะก็ในเรื่องนี้นะคะคุณเหยียนซีเองอ่ะในปีนั้นเราต้องย้อนกลับไปก่อนในปี 2023 นะคะเธอก็จงใจอัปเดตแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเธอนะคะเพื่อตอบสนองข่าวลือค่ะมันจะมีข่าวว่าฝ่ายชายนะคะ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะใช้คำอะไรมันถึงจะ soft ๆหน่อยในตอนนั้นนะคุณเฉินเสี่ยวเนี่ยมีข่าวนะคะกับนักแสดงหญิงท่านหนึ่งค่ะแล้วทีนี้ทางฝ่ายภรรเมียนะคะก็คือคุณเหยียนซีนั้นก็จงใจอัปเดตแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในช่วงนั้นนะคะแล้วจากนั้นเพียง2เดือนต่อมาก็มีการเปิดเผยว่าทั้งสองคนนั้นดีกันอีกแล้วค่ะก็คือแบบมีความรักกันเหมือนเดิมก็คือคุณเหยียนซีกับคุณเฉินเสี่ยวนะคะแต่ทีนี้ค่ะพอถัดมานะคะกลายเป็นว่าคุณเหยียนซีคุณเฉินเหยียนซีนั้นมีปัญหาค่ะก็คือมีชื่อของดาราชายท่านหนึ่งนะคะขึ้นมาทีนี้มันก็เลยมีการพูดกันประมาณว่าเอ๊ะมันเป็นการตอบโต้กันระหว่างสามีภรรยาในครอบครัวนี้หรือเปล่านะคะเอาละเน้นอีกทีหนึ่งทีนะคะก็คือมันมีข่าวของฝ่ายชายก่อนกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นดารานักแสดงเช่นเดียวกันจากนั้นคุณเฉินเหยียนซีก็เคลื่อนไหวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะประมาณว่าส่งสัญญาณว่าข้านี่เมียหลวงนะคะ <laughs> ก็มีการสยบนะคะเรื่องราวณจุดนั้นไปนะคะแล้วก็มาอีก2เดือนต่อมากลายเป็นว่ามีข่าวของคุณเฉินเหยียนซีนะคะว่ามีปัญหาแล้วล่ะมีปัญหาแล้วก็มีชื่อผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยคุณเฉินเหยียนซีนั้นไปถ่ายทำเรื่องหนึ่งนะคะเทเรซาเตอ เทเลซาเติงนะคะ I only care about you นะคะเรื่องนี้ค่ะที่คุณมิเชลเฉินหรือว่าคุณเฉินเหยียนซีนั้นนะคะได้มีแบบยังไงดีมีบทเด่นในเรื่องนี้คือเป็นนางเอกแต่ว่านะคะไปมีข่าวมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระรองของพวกเรานั่นก็คือโอ้หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะต้องบอกว่าพระรองในเรื่องนั้นก็คือคุณเผิงกวนอิงค่ะแล้วก็มีถูกสงสัยว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างนะคะระหว่างนั้นซึ่งมันก็ยังมีการแต่งงานอยู่นะคะก็คือคุณเฉินเซียวกับคุณเฉินเหยียนซียังเป็นครอบครัวกันอยู่เนาะทีนี้นะคะไอ้ข่าวที่มันออกมาเนี่ยมันมีการแอบถ่ายรูปจากทางผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือฝ่ายผลิตอะไรเงี้ยค่ะแล้วในตอนที่ถ่ายทำกันใช่ไหมในช่วงพักหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างดารานักแสดงนะคะซึ่ง การปฏิสัมพันธ์กันของสองคนนี้คือใครๆก็ลงความเห็นว่าไม่ปกติมีความทำตัวคลุมเครือนะคะแล้วแถมด้วยไม่อายต่อสิ่งใดอีกด้วยค่ะก็คือว่าผู้หญิงแรงมากนะคะข่าวในตอนนั้นเพราะว่ามันมีรูปของการที่ป้อนนะคะป้อนอาหารน่ะด้วยมือในตอนที่ไม่ได้ถ่ายทำเพื่อนๆคิดดูนะก็คือเลิกกองไปแล้วใช่ไหมพักกองอยู่ก็มีการทานอาหารกันอะไรแบบนี้แล้วเขาสองคนก็มีการป้อนอาหารซึ่งกันและกันซึ่งมันไม่ได้อยู่ในฉากถ่ายทำแล้วก็อีกคนเป็นพระรองอีกคนเป็นนางเอกของเรื่องนะคะดังนั้นก็เลยมีข่าวเริ่มจากตอนนั้นคนก็เริ่มเก็บมานะคะทีนี้หลังจากนั้นค่ะมันก็เหมือนกับจังหวะเหมาะพอดีพอดีเลยนะคะมีงานที่จะต้องไปออกด้วยกันทั้งคู่แล้วก็มีนักข่าวสังเกตว่าทำไมหน้าตาของคุณเฉินเซียวเนี่ยมีความเศร้าโศกมากๆหน้าบึ้งมากไม่ยิ้มเลยนะคะมีแค่ฝ่ายหญิงเท่านั้นค่ะที่แบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสในตอนที่ให้สัมภาษณ์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหชาวเน็ตเองแล้วก็ทางนักข่าวนะคะปาปารัสซี่ของจีนแล้วก็บล็อกเกอร์ข่าวบันเทิงจีนก็ยิ่งลงไปเป็นประเด็นร้อนอีกนะคะเป็นว่าผู้ชายรู้สึกไม่ happy มากๆนั่นเองเพราะว่ามีการนอกใจบาบาบานะคะเอาล่ะนี่เหตุผลที่ชาวเน็ตนะคะเหล่านั้นมั่นใจมากก็คือนอกจากที่จะได้เห็นปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดนะคะของคุณเฉินเหยียนซีกับคุณเผิงกวนอิงนะคะคู่นี้เรียกสั้นๆก็คือเฉินเผิงนะเพื่อนๆคู่เฉินเผิงเนี่ยค่ะคือเขาบอกว่ามีเบาะแสอื่นๆอีกด้วยนะคะนั่นก็คือมีปฏิสัมพันธ์นะคะเขาใช้คำว่าลับเลยมีปฏิสัมพันธ์ลับระหว่างวันวาเลนไทน์จีนนะคะเมื่อในปีไอ้นั่นนะคะปีที่ 2023 ที่นู่นเลยนะคะนี่เรากำลังพูดถึงเรื่องโบราณก่อนเรื่องที่ถัดไปนะคะก็คือในวันวาเลนไทน์ของจีนนะคะก็ผู้หญิงนะคะเฉินเหยียนซีนั้นก็ได้โพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเวลานะคะ 16:57 น.ค่ะแล้วก็ขณะที่โพสต์ของคุณเผิงกวนอิงของพวกเรานะคะอยู่ที่เวลา 16:52 น.นะคะก็คือคุณเผิงกวนอิงนั้นโพสต์ก่อนประมาณ5นาทีแต่จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ค่ะพอรวมรหัสนะคะตัวเลขค่ะ 5257มันสามารถจะถอดรหัสเป็นตัวอักษรจีนแล้วพูดออกมาได้ว่าคือผมรักภรรยาผม <laughs> อันนั้นอีกทีไอ้คำนี้มันมารวมกันนะคะ5257ในวันวาเลนไทน์ของจีนแต่ผู้ที่โพสต์ก็คือนะคะคุณเผิงกวนอิงโพสต์ 16:52 น.แล้วก็คุณเฉินเหยียนซีนะคะโพสต์ 16:57 น.ค่ะแล้วรวมความหมายก็คือผมรักภรรยาของผมนะแล้วมันหมายความว่าอย่างไรก็เลยทำให้เป็นเบาะแสแบบโหยขุดกันกระจายเลยนะคะทีนี้ต่อมาค่ะอันนั้นจบไปละอ่ะเรื่องของวาเลนไทน์เนาะต่อมาก็เป็นเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะคะก็ทั้งคู่ค่ะตอนโพสต์นั้นใช้ IP เดียวกัน IP ก็หมายความว่าถ้า device ของคุณอะไม่ว่าจะเป็นโมบายหรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยถ้ามันอยู่ในสถานที่เดียวกันนะตอนนั้นมันก็จะปรากฏเลขของ IP เดียวกันนะคะเพื่อนๆณจุดนี้ก็เลยทำให้ชาวเน็ตแบบโอ้โหกระพือเข้าไปอีกก็คือ IP ทั้งคู่นั้นอยู่ที่เดียวกันก็แสดงว่าในช่วงของเทศกาลไหว้พระจันทร์นั้นทั้งคู่ก็ต้องน่าจะอยู่ไหว้พระจันทร์ด้วยกันที่มณฑลซานซีทั้งคู่ค่ะก็กลายเป็นนะคะโอ้โห Talk of the Town อีกแล้วนะคะเรา3คนก็คือเฉินเซียวนะคะแล้วก็เฉินเหยียนซีแล้วก็คุณเผิงกวนอิงนั่นเองค่ะแล้วทีนี้นะคะทางด้านของ การตอบโต้เนี่ยฝ่ายชายเงียบมากค่ะก็คือคุณเฉินเซียวผู้เป็นสามีนั้นเงียบมากนะคะทุกคนก็รอฟังอยู่ในช่วงนั้นนะในช่วงของปี 2023 แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะคะทุกคนสังเกตว่าคุณเฉินเหยียนซีนั้นตอนที่มีข่าวว่าคุณเฉินเซียวมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยโอ้ยเขาคือเธอยังออกมาโต้เรื่องอื้อฉาวใดๆเลยแต่ทำไมคุณเฉินเซียวเนาะตอนพอมีข่าวของภรรยาตัวเองกับผู้ชายนักแสดงอีกคนหนึ่งทำไมคุณเฉินเซียวเงียบมากๆเลยนะคะไม่พูดอะไรเลยแล้วเวลาที่ไปออกงานด้วยกันในช่วงนั้นนะคะคุณเฉินเซียวนั้นเหมือนกับตุ๊กตาตัวหนึ่งอะค่ะที่แบบอยู่นิ่งๆเฉยๆแค่มาปรากฏตัวอยู่ข้างๆนะคะยืนอยู่ข้างๆของคุณมิเชลเฉินเท่านั้นเองนะคะคือยืนอยู่ข้างๆของภรรยาตัวเองอะแบบไม่พูดไม่จาไม่ยิ้มไม่อะไรเลยนะคะแล้วก็มีการไปเปรียบเทียบนะคะเรื่องราวของการโพสต์บนเวยป๋อค่ะบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะว่ามีการโพสต์ตุ๊กตากันอันนี้เขาก็ไปโยงกันเนาะ <laughs> ชาวเน็ตแม่งโคตรเลยนะคะชาวเน็ตจีนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าคุณเผิงกวนอิงเนี่ยกับคุณเฉินเหยียนซีเขาโพสต์ในแนวของตุ๊กตาคู่รักอะค่ะเป็นแบบคล้ายๆกันเลยนะคะในช่วงเวลาใกล้ๆกันอีกต่างหากนะคะก็เลยทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากก็เชื่อว่าโอ้โหมันเป็นการปฏิสัมพันธ์นะคะแบบที่อธิบายได้ลึกซึ้งเกินไปนะคะแต่ว่าณจุดนี้คือเขาไม่เคยมีภาพคู่กันที่แบบนอกกองถ่ายเนาะเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีหลักฐานที่สำคัญใดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็วางใจได้นะจุดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าหนึ่งก็คือคนจีนเขาขุดเก่งอยู่แล้วเนาะแม่จีนเนี่ยขุดเก่งแล้วก็ชอบโยงโน้นโยงนี่เก่งมากๆเพื่อนๆสังเกตได้จากคู่อื่นๆเช่นเดียวกัน แต่ว่าทุกสิ่งอย่างนะคะไม่มีเรื่องราวของการผิดศีลธรรมที่มีหลักฐานที่สำคัญใดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นยังคงอยู่ได้ไม่ต้องกังวลแล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงด้วยก็ได้นะคะเพียงแต่ว่ามันไม่มีดาราชายท่านอื่นที่มาเป็นข่าวกับคุณเฉินเหยียนซีในขณะที่คุณเฉินเหยียนซีนั้นแต่งงานแล้วนั่นเองค่ะทีนี้พอทางด้านของฝ่ายสามีนะคะก็คือคุณเฉินเซียวนั้นนิ่งมากแล้วก็เดินหน้าตาบึ้งตึง แทบจะทุกงานเลยเวลาที่ออกงานกับคุณเฉินเหยียนซีนะคะในช่วงที่แบบภรรยาเกาะแขนหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีรอยยิ้มอะไรนะคะซึ่งณจุดนี้ชาวเน็ตก็ตีความกันว่าโอ้การแต่งงานนั้นไม่น่าจะมั่นคงเนาะไม่น่าเชื่อถือแล้วอะไรแบบนี้น่าจะเป็นการแสดงละครตบตาคนภายนอกหรือเปล่าเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะเอาล่ะทีนี้ทั้งคู่นี้นะคะพวกเขาเจอกันในตอนที่ถ่ายทำ ภาค2ของมังกรหยกนะคะก็คือภาคของเอี้ยก้วยเซียวเหล่งนึ่งนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นการตกหลุมรักกันนะคะเพราะละครเรื่องนี้นะคะแม้ว่าสาวน้อยในตอนนั้นนะคะที่รับบทเซียวเหล่งนึ่งเนี่ยค่ะโดยคุณเฉินเหยียนซีเนี่ยตอนนั้นคือปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยนิยมนางเอกที่อายุมากกว่าผู้ชายใช่ไหมแต่พอดีเรื่องนี้นะคะเซียวเหล่งนึ่งต้องอายุมากกว่าพระเอกนั่นเองนะคะทุกอย่างก็ดูลงตัวแต่ว่าเธอก็โดนแซวเช่นเดียวกันเพราะว่าทรงผมอะไรต่อมีอะไรนะก็ถูกเรียกว่าเป็นเสี่ยวหลงเปานะคะไม่ใช่เสี่ยวเหล่งนึ่งนั่นเองก็มีคำขำๆนะคะแต่ตอนนั้นบอกเลยทรงผมก็ไม่ได้โดนตาคนดูเท่าไหร่แต่ก็มีหลายๆท่านก็บอกว่านางเอกก็น่ารักดีนะคะแต่เอาเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยตกหลุมรักกันเพราะละครเรื่องนี้แล้วจากนั้นนะคะผ่านไปเพียงแค่ไม่ถึงปีดีเพราะว่าเรื่องนี้ถ่ายทำในปีแบบที่ on air นะคะ 2558 แล้วก็ในปี 2559 ก็แต่งงานกันเลยนะคะก็ถือได้ว่างานแต่งงานก็มีความหวานละมุนค่ะแล้วก็การจูบของพวกเขาก็ถือได้ว่าเป็นงานแต่งงานที่คู่บ่าวสาวจูบกันได้คลาสสิกมากๆเลยนะคะก็ภาพนะคะต่างๆก็ถูกส่งขึ้นมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียบนอินเทอร์เน็ตในตอนนั้นซึ่งต้องบอกว่าในตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบระเบิดบึ้มเหมือนกับโซเชียลมีเดียในยุคนี้นะคะแต่ว่าก็ถือว่ามีภาพปรากฏออกมาเยอะมากๆเลยแล้วในตอนนั้นก็มีข่าวเยอะมากๆอีกด้วยนะคะแต่ว่าหลังจากแต่งงานกันไปไม่นานจัดพิธีไปไม่นานเนี่ยทั้งคู่นั้นนะคะ ก็คือประกาศข่าวดีว่ามีลูกนะคะแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็คลอดลูกออกมาเป็นลูกชายนะคะชื่อว่าเฉินมู่เฉินค่ะน่ารักเนาะแซ่เฉินแล้วก็ชื่อก็คือมู่เฉินอีกต่างหากนะคะซึ่งก็ถือว่ามันเป็นเหมือนกับเทพนิยายเลยอ่ะพระเอกนางเอกนะคะในหน้าจอทีวีนั้นมาลงเอยกันได้ในชีวิตจริงตอนนั้นก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่มีความว้ายวิดวายกระตู้หูนะคะดีใจจังเลยนะคะประสบความสำเร็จหาเรือของเขานะคะคือคู่นี้ก็เป็นที่อิจฉาของทุกคนนะคะถือว่าเป็นความรักที่ดีที่สุดเหมือนกับแบบบทนิยายบทกวีอะไรแบบนี้เลยทั้งคู่เหมือนเป็นดวงอาทิตย์ในชีวิตของกันและกันนะคะทีนี้น่าเสียดายค่ะที่หลังจากแต่งงานได้เพียง1ปีนะคะก็มีข่าวเลยค่ะ ข่าวมาเรื่อยๆว่าทั้งคู่เริ่มมีความละหองละแหงกันนะคะ แล้วก็มีคนคอยสังเกตว่าเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยฝ่ายชายไม่ยิ้มเลยนะคะ จุดนี้น่าจะเป็นไปได้ไหมว่าคุณเฉินเซียวของพวกเรานั้นเขาไม่ค่อยชอบยิ้มให้กล้องเท่าไหร่เนาะมันกำลังอยู่ในช่วงของชีวิตส่วนตัวมะแล้วปาปาลัสซี่ไปถ่ายทำหรือว่าตอนออกงานอะไรแบบนี้เขาอาจจะเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยยิ้มก็ได้ เพราะว่าก็มีดาราบางท่านที่ก็ไม่ค่อยยิ้มเนาะอย่างคุณหวังอี้ป๋อของพวกเราก็ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่เวลาออกงาน โอ้ พยายามจะหาเหตุผลมาช่วยคุณเฉินเซียวนะคะก็เพราะฉะนั้นก็มีแต่ฝ่ายภรรยาฝ่ายเดียวนะคะที่เป็นผู้ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาออกงานด้วยกันค่ะ ทีนี้พอมีข่าวลือมากมายนะคะ เกี่ยวกับชีวิตแต่งงานของพวกเขาว่าไม่ราบรื่นเนี่ย เวลามีไมค์ไปจ่อคุณเฉินเหยียนซีนะคะ เธอตอบว่าการแต่งงานนั้นเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนนะคะตราบใดที่เราสองคนนั้นยังสบายดี เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นค่ะ ก็พูดไปแบบนี้ในปี 2023 แต่ว่าชาวเน็ตนั้นกลับไม่ซื้อคำพูดนี้ก็คือไม่เชื่อนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาราชายก็คือคุณเฉินเซียวนั้นนะทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัดมีช่วงของการไว้หนวดเครานะคะ มีอะไรแบบนี้คือมันไม่ใช่แบบไม่ใช่คุณเฉินเซียวในแนวปกติเนาะแต่ณจุดนี้เพื่อนๆจำได้ไหมว่าคุณเฉินเซียวถ่ายเรื่องที่เป็นตำรวจในปีไหนอะเพราะมันจะต้องมีลักษณะของความโทรมๆอยู่เนาะแต่ว่าชาวเน็ตเขาก็จับมาโยงกันอะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเราก็เอาตามข่าวไปก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าค่ะฝ่ายชายนั้นทรุดโทรมลงเรื่อยๆ แต่ว่าฝ่ายหญิงก็คือเฉินเหยียนซีนั้นพยายามอย่างหนักหน่วง ที่จะพิสูจน์ว่าครอบครัวของเธอนั้นมีความสุขอยู่นะคะ ทีนี้เหล่าบรรดานะคะ คนที่เคยเห็นคุณเฉินเซียวในบทของเอี้ยก้วยอะไรมาก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าเสียดายจังเลยอ่ะเห็นว่าทรุดโทรมในตอนนั้นคือหนวดเคราเฟิ้มนะคะ เขาเคยเป็นเทพเจ้าชายที่สวมชุดจีน costume โบราณแล้วหล่อมากๆ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหหลังจากแต่งงานทำไมเขาถึงดูสูญเสียรัศมีทั้งหมดของเขาไปในเพียงเวลาไม่กี่ปีนะคะ แล้วก็อารมณ์ที่ร่าเริงของเขาดูมันตกต่ำคือเขาดูจากดวงตา คือดวงตามีความมืดมน ดูเหมือนไม่มีประกาย ไม่เหมือนแบบมีดาววิบวับอยู่ในดวงตาเลยนะคะ ส่วนอาชีพของเขาก็เงียบค่ะในช่วงนั้นก็คือก็คนก็บอกว่าอาชีพก็ตกต่ำมันเป็นรุ่นแบบ <laughs> มันเป็นช่วงเวลาที่แบบอาชีพก็การงานตกต่ำด้วยนะคะ ผู้คนก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าการที่ได้ใช้ชีวิตคู่การได้พบกับเฉินเหยียนซีนั้นเป็นโชคชะตาที่ดีเป็นโชคดีหรือว่าเป็นหายนะของคุณเฉินเซียวกันแน่โอ้โหแรงเนาะในตอนนั้นนะคะ นี่ความรักก็หนึ่งความรักที่สวยงามที่สุดก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการแต่งงานที่ดีที่สุดเสมอไปนะคะ เหมือนเขาจะสื่อว่าโอเคก่อนแต่งนั้นก็จะมีความรักที่สวยงามอะไรแบบนี้ แต่ว่าหลังแต่งไปก็ไม่จำเป็นที่ จะต้องมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขแล้วก็ดูดีเสมอไปมันก็อาจจะมีบ้างที่ทั้งคู่ก็จะมีเวลาที่มันไม่เข้าใจกันอะไรแบบนี้นะคะเราผู้เป็นคนนอกเนี่ยพวกเราก็จะไม่รู้เลยว่าความจริงมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างชีวิตการแต่งงานของทั้งคู่เนาะพวกเราก็เป็นคนที่อยู่ด้านนอกแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ทุกคนก็หวังว่าพวกเขานั้นจะแก่เฒ่าไปด้วยกันนะคะทีนี้อันเนี้ยเป็นข่าวในปี 2023 ในตอนนั้นนะคะแล้วมันก็เงียบมาแป๊บนึงแล้วพอมาปี 2024 ตอนนี้ก็ดังขึ้นมาอีกแล้วพร้อมทั้งข่าวที่แบบมีการ submit เอกสารเข้าศาลไปด้วยนะคะของทางฝ่ายชายซึ่งมันไปรับกับเรื่องราวที่เขาเก็บหลักฐานมาในปี 2022 กับปี 2023 นะคะแล้วนักข่าวใช้คำว่าตอนนี้ก็คือเรื่องของการซูภรรยาตัวเองเนาะก็ถูกเปิดโปงขึ้นมาอีกครั้งบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียใช้คำนี้กันเลยนะคะซึ่งหมู่ของชาวเน็ตนี้ก็ต้องเอ๊ะอีกแล้วประมาณว่าเอ๊ะทำไมล่ะคู่นี้มาอีกแล้วข่าวแล้วคราวนี้มีข่าวอ้างถึงเรื่องราวของศาลด้วยนะคะในต่างประเทศเนี่ยในบางประเทศมันก็จะมีเรื่องราวที่ถ้าไม่ได้คือยังไงดีอ่ะมันจะมีกฎหมายนะคะบางที่ถ้าสมัครใจที่จะหย่ากันเลยเนี่ยบางทีก็สามารถจะทำได้เนาะก็ค่อยๆตกลงเรื่องทรัพย์สินตกลงเรื่องการเลี้ยงลูกถ้าตกลงกันได้ดีมันก็จะง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าบางทีแล้วก็ต้องเหมือนกับ submit เรื่องเข้าไปในศาลก่อนแล้วก็ศาลก็จะรอให้แบบอาจจะมีการปรับความเข้าใจกันได้เนาะก็เดี๋ยวรออีกปี2ปีแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังคงยืนยันที่จะ submit ขอหย่าเหมือนเดิมก็ไปนะคะจัดการหย่ากันนะแต่ว่ามันคำว่าฟ้องร้องมันก็ฟังแล้วมันก็ไม่ดีนะคะทีนี้แน่นอนว่าพอข่าวนี้มันเกิดขึ้นกระพือขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็รุนแรงขนาดนี้ในปี 2024 นะคะทุกคนก็รอการเปิดปากพูดของคู่สามีภรรยาค่ะแล้วก็แน่นอนว่าคนที่โดนมาดึงอีกนะคะดึงมาโดนอีกก็คือคุณเผิงกวนอิงของพวกเรานะคะคือคุณคนนี้คือคุณเฉินเหยียนซีเนี่ยค่ะเขาเคยมีข่าวแบบหนักๆเลยอ่ะกับผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ต่างคนต่างเป็นวัยรุ่นไงคือคุณเฉินเซียวในตอนนั้นเองก่อนแต่งงานก็มีข่าวกับคุณเจ้าลี่อิงของพวกเรานะคะแล้วก็คุณเฉินเหยียนซีเองก็มีข่าวกับคุณหนี่อันตงนะคะซึ่งเป็น pop star ของไต้หวันนะคะแต่ว่าณจุดนั้นคือมันเป็นช่วงเวลาก่อนแต่งงานก็เลยไม่มีใครไปดึงคุณหนี่อันตงเนี่ยเข้ามาแต่ว่าคุณเจ้าลี่อิงเนี่ยมีคนพยายามจะดึงเข้ามานะคะทั้งที่ถ้าใครรู้จักนะคะคู่นี้มาโอ้โหตอนนั้นแรงมากๆเลยนะคะคือมันเหมือนกับเป็นบรรยากาศของการที่คุณเจ้าลี่อิงกับคุณเฉินเซียวกำลังมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่เพราะว่าพวกเขาถ่ายเรื่องลู่เจินด้วยกันนะคะในตอนนั้นแล้วมันก็ดังมากๆเลยลู่เจินทำให้ทั้งคือคุณเฉินเซียวเนี่ยเป็นผู้ชายเป็นดาราชายที่ดังก่อนมี popularity คือมี มีความนิยมมีแฟนคลับมากกว่าคุณเจ้าลี่อิงมาก่อนนะคะในตอนนั้นแล้วคุณเจ้าลี่อิงก็กำลังจะมาจากเรื่องลู่เจินทั้งคู่ก็เลยสนิทกันนะคะรวมทั้งป้าอี้เจิ้งของพวกเราด้วยนะคะคุณอี้เจิ้งเองก็ใช้ จริงๆแกชอบใช้แผนโปรโมทโดยการใช้คู่รักดารานะคะแต่ทีนี้ค่ะโปรโมทแล้วคู่นี้เหมือนจะจริงก็คือคุณเฉินเซียวนั้นนะคะขนาดไม่มีคิวในการถ่ายทำแล้วก็บางเรื่องเนี่ยคุณเจ้าลี่อิงไปถ่ายละครเรื่องอื่นอยู่คุณเฉินเซียวนั้นก็ไปหาคุณเจ้าลี่อิงที่กองถ่ายนะคะแล้วก็มีภาพเหมือนกับนั่งคุยกันแล้วก็มีบางครั้งแบบลูบศีรษะด้วยฝ่ายชายลูบศีรษะแล้วก็มีการแบบจับมืออะไรแบบนี้โอ้โหตอนนั้นนะคะแฟนๆในช่วงนั้นนะคะก็กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยนะคะเพียงแต่ว่าก็มีกระแสต่อต้านเพราะว่าคุณเจ้าลี่อิงไม่ดังไงเพื่อนๆก็ตอนนั้นยังไม่ดังนะคะแต่ พอต่อมานะคะช่วงที่คุณเฉินเซียวนั้นแต่งงานนะคะคุณเจ้าลี่อิงนั้น แสดงเรื่องอะไรนะกระบี่เทพสังหารใช่ไหมคะกำลังแบบดังละขึ้นมาแล้วนะคะก็มีคนไปสัมภาษณ์เธอนะคะเธอค่อนข้างจะ คือตอนนั้นก็มีแซวแหละเอาง่ายๆคือคุณเจ้าลี่อิงค่อนข้างจะหงุดหงิดแล้วก็บอกว่าเธอไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่ได้สนิทกับเฉินกับคนคนนั้นคือไม่ได้เอ่ยชื่อ เพราะว่านักข่าวนั้นจะไปถามตลอดเวลาว่าไม่ไปงานแต่งงานของ <laughs> ไม่ไปงานแต่งงานของเขาเหรอนะคะก็คือของคุณเฉินเซียวกับคุณเฉินเหยียนซีนั่นแหละค่ะเรื่องนี้นะคะก็คือทำให้กลุ่มของแฟนคลับของคุณเจ้าลี่อิงนั้นโกรธคุณเฉินเซียวเป็นมากๆเลยนะคะประมาณว่าคุณเฉินเซียวนั้นมาหลอกนะคะคุณเจ้าลี่อิงแล้วก็ปล่อยคุณเจ้าลี่อิงลอยอยู่เลยคือลักษณะก็คือเลิกกันแบบ ไม่ได้พูดจากันมาก่อนเลยนะคะคือเขาก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเลยอะค่ะซึ่งณจุดนี้มันก็เป็นข่าวในตอนนั้นนะเพื่อนๆ <laughs> ก็เลยมีการแซวๆกันว่าก็เป็นเหมือนกับคุณเจ้าลี่อิงเนาะก็ไม่เปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์อีกเลยนับจากเรื่องของเฉินเซียวมานะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าคุณเฉินเซียวจะเป็นแค่แฟนคนเดียวในวงการบันเทิงของคุณเจ้าลี่อิงค่ะก็ฝ่ายชายมีการไปพูดในรายการวาไรตี้ในรายการอะไรด้วยนะคะคือเหมือนเปิดตัวไกลๆว่าเขานั้นคบกับคุณเจ้าลี่อิงอยู่เพื่อนๆเข้าใจบรรยากาศนี้ใช่ไหมคะพอประกาศไปแล้วเนี่ยแล้วพอไปแสดงเรื่องมังกรหยก2นะคะคุณเจ้าลี่อิงก็ไปรับเชิญเป็นบทแม่เป็นบทแม่ของเฉินเซียวอีกทีหนึ่งนะคะก็เหมือนไปรับเชิญนิดๆหน่อยๆก็เหมือนกับว่าแฟนไปช่วยแฟนตอนนั้น <laughs> ชาวเน็ตเขาก็พูดคุยกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นนะคะแหมในเรื่องเดียวกันค่ะทางด้านของเฉินเซียวนั้นด้านไปรักกันนะคะกับเซียวเหล่งนึ่งจริงๆในชีวิตจริงแล้วก็ดันแต่งงานกันไปก็เหมือนกับว่าเป็นการแบบทำให้คุณเจ้าลี่อิงคว้างอยู่อ่ะ ลอยคว้างอยู่บนอากาศ <laughs> โอ้โหตอนนั้นแรงมากๆนะคะแล้วก็ข่าวที่คุณเจ้าลี่อิงให้สัมภาษณ์ว่า ตอบคำถามเรื่องราวที่ไม่ไปงานแต่งงานหรอนะคะเพราะว่าเห็นว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยของคุณเฉินเซียวอะไรแบบเนี้ยคุณเจ้าลี่อิงก็บอกว่าไม่รู้จักไม่ได้สนิทนะคะ <laughs> เป็น Talk of the Town เลยค่ะเพื่อนๆอ่ะอันนั้นมันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีทางนะคะที่คนจะดึงคุณเจ้าลี่อิงมาแล้วจะได้ผลนะคะสำหรับข่าวในปี 2024 ค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นการเลิกกันที่ไม่ดีนั่นเองนะคะคุณเจ้าลี่อิงไม่มายุ่งอยู่แล้วก็เลยเหลือค่ะเพียงแค่ฝ่ายชายเท่านั้นก็คือคุณเผิงกวนอิงของพวกเรานะคะก็โดนดึงมาอีกนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องอื้อฉาวของพวกเขาอยู่แล้วก็หลักฐานต่างๆที่ชาวเน็ตนั้นพยายามขุดกันมานะคะแล้วมีคนใช้คำพูดประมาณนี้เลยว่าเฉินเหยียนซีนะคะกับคุณเผิงกวนอิงนะเป็นเหมือนเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยมันมีคำพูดอะไรแบบนี้นะคะชาวอาจจะเป็นที่ปากคนก็ได้เนาะ เอาล่ะคือมันจะเป็นแฟนกันได้ไงในเมื่อฝ่ายหญิงก็ยังมีสามีอยู่นะคะอ่ะแต่ปรากฏว่านะคะเราต้องไม่ลืมว่าทั้งคู่เขามีผลงานร่วมกันมา2เรื่องนะคะสำหรับคุณเผิงกวนอินกับคุณเฉินเหยียนซีเพราะฉะนั้นแล้ว บรรยากาศของการรู้จักกันการพูดคุยกันมันก็ต้องมีความสนิทสนมกันเป็นธรรมดานะคะแต่ว่ามันก็บอกแล้วว่ามันมีวิดีโอเบื้องหลังจากทีมงานที่เขานั้นปล่อยออกมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งปฏิกิริยาของพวกเขาสองคนเนี่ย มันตีความได้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ปกตินะคะก็ ณจุดนี้ แล้วมันก็มีการขุดออกมาอีกนะคะว่าจริงๆแล้วผู้ที่พยายาม จะ ยังไงดีจะแต่งงานให้ได้เนี่ยก็คือคุณเฉินเหยียนซีนะคะคือเขายังไงดีคุณเฉินเหยียนซีตามเนื้อข่าวเนาะเอาที่ตามเนื้อข่าวว่าแล้วกันก็บอกว่ามีความตรงเข้าไปนะคะมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายล็อกเป้าไว้เป็นคุณเฉินเซียวในตอนนั้นแล้วก็ได้มาจริงๆอะไรประมาณนี้โอ้ก็แรงอยู่เนาะถ้าพูดถึงว่าทำไมผู้หญิงจะต้องไปเล็งผู้ชายอะไรแบบนี้นะคะแต่มันก็มีข่าวออกมาแบบนี้จริงๆอาจจะเป็นกลุ่ม hater ของคุณเฉินเหยียนซีก็ได้เนาะก็มีกลุ่มที่ไม่ชอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะคะก็คนที่เป็นแพะรับบาปต้องใช้คำนี้ไปก่อนในตอนนี้ก็น่าจะเป็นคุณเผิงกวนอิงซะมากกว่าเพราะต้องมีชื่อเข้ามาพัวพันด้วยนะคะส่วนคุณเจ้าลี่อิงนั้นลอยตัวนะคะหลุดพ้นจากการเป็นแพะรับบาปเพราะว่าเธอไม่มีทาง <laughs> โอ้โหชาวเน็ตบอกเลยนะคะถ้าไปขุดคำพูดของคุณเจ้าลี่อิงในตอนนั้นมาไม่มีทางที่คุณเจ้าลี่อิงจะไปเป็นมือที่3หรือเป็นม้ามืดอะไรอะไรเงี้ยไม่มีทางในความสัมพันธ์ของเฉินเซียวแล้วก็เฉินเหยียนซีนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามต่อไปนะคะเพราะว่า พอข่าวมันพีคสุดๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยคนในครอบครัวตระกูลเฉินนะคะคือเฉินเซียวกับเฉินเหยียนซีก็น่าจะมีการเคลื่อนไหวบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นโอเคจะออกมาจะมาฟ้องร้องปาปารัสซี่อะไรหรือเปล่าที่เป็นคนแบบปล่อยข่าวออกมาเยอะแยะนะคะหรือว่าจะคือมันต้องมีการเคลื่อนไหวมันถึงจะสามารถสยบได้เพราะว่าข่าวลือมันมีมาหลายๆครั้งแล้วเพราะฉะนั้นแฟนๆน่ะเขาก็รอพร้อมที่จะเชื่อว่าครอบครัวของคนทั้งสองยังคงดีอยู่เพราะว่าข่าวมันหลายครั้งแล้วแล้วก็ออกมาสยบข่าวโดยการไปอย่างภรรยาไปส่งสามีไปถ่ายทำซีรีส์นะคะไปส่งที่สนามบินอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าตามปกติแล้วนะคะคุณเฉินเหยียนซีนี้เป็นคนไต้หวันนะคะเพราะฉะนั้นเธอก็มักจะอยู่ที่โน่นมากกว่าแล้วก็เส้นทางการเจริญเติบโตก็เป็นไอดอลของไต้หวันมาก่อนนะคะเธอก็มีความน่ารักดีเนาะ พวกเราก็เหมือนเป็นคนนอกแหละแต่ว่าข่าวมันดังขนาดนี้นะคะก็รู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันแล้วก็ไม่มีทางที่จะหลุดพ้นนะคะจากดาราสองท่านไปได้เวลาที่พูดถึงคุณเฉินเซียวแล้วก็คุณเฉินเหยียนซีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราก็เนาะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนแล้วกันเพราะว่าบอกเลยลูกชายน่ารักมากเลยนะคะถ้ามีลูกชายน่ารักขนาดนี้น่าจะผลิตเพิ่มไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงหรือลูกชายก็ตามนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ